หนูนอนคนเดียวค่ะหนูนอนคนเดียวมาเนิ่นนานแล้ว แต่ห้องหนูมีสองเตียง เล่าเรื่องผีได้ไหมคือหนูอะ จำไม่ได้ว่าเล่าให้ member คนไหนฟังแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดช่วงตรุษจีนเนี่ยแหละห้องนี้เลยเตียงนี้เลย ใช่ ก็คือเป็นช่วงวันตรุษจีนเหรอมันจะเป็นวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวหรือเปล่า เหมือนเป็นคืนวันเที่ยวหรือเปล่าคือหนูอะ นอนแล้วเหมือนอยู่ในช่วงที่แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ กำลังแบบ เหมือนจะนอนสนิทก็ยังไม่นอนสนิทอะไรเงี้ยก็เหมือนหลับๆแล้วก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะ แล้วทีเนี้ยก็รู้สึกเหมือนแบบมีมือคนอะสอดเข้ามาใต้หมอนแล้วก็ดันขึ้นมา หนูก็เลยแบบลืมตาเลยจ้ะ ลืมตา แล้วก็เหมือนคิดว่าแบบ เมื่อกี้คิดไปเองหรือเปล่าก็เลยนอนอยู่นิ่งๆให้แบบ มันรู้สึกจริงๆอีกรอบว่ามันจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยรู้สึกเหมือนมีมือคนอะสอดเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นมาอีกรอบอะจนหนูต้องลุกขึ้นมา หนูก็มองเลยนะว่าแบบเออมันมีอะไรอยู่หรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเออไม่น่ามีอะไรเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เล่นอะไรสักอย่างแทนแบบเล่นให้มันแบบหายความกลัวอะแบบ คิดว่าอาจจะคิดไปเองก็ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อนข้างดึกจะแบบทัก member แบบเอ้ยเธออะไรเงี้ยหนูว่าก็กลัว member จะแบบนอนไม่หลับกันหมดอ่ะ หนูก็เลยแบบว่านั่งเปิด YouTube ฟังเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอสักพักหนึ่งเริ่มหายกลัวแล้ว ก็อ่ะ ปิดโทรศัพท์วางปุ๊บแล้วก็นอน ทีเนี้ยกำลังหลับตา ยังไม่ทันจะง่วงเลยนะ อยู่ดีๆตรงปลายเท้าอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบว่าเตียงมันวบลงไปอ่ะวบเหมือนมีคนเหยียบเตียงอ่ะแต่ไม่ได้เหยียบสองข้างนะเหยียบข้างเดียวอ่ะเหมือนเหยียบแล้วมันก็แบบ เตียงมันก็กดลงไปอ่ะ หนูก็คือลุกขึ้นเลย อ่ะเอาละไม่นอนละ ใช่ สุดท้ายก็เลยแบบ เฮ้ยหนูไม่ขำนะอะไรแบบใครอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครทักอะเดี๋ยวให้แบบอยู่ข้างหลังจริงๆเลยนะ จริง เพราะว่าแบบห้องนี้แบบมันน่ากลัวจริง คือจริงๆแล้วหนูอะไม่รู้สึกแบบอะไรน่ากลัวมาโดยตลอดเลยนะแล้วหนูก็นอนแบบ มีสองเตียงนอนคนเดียวสองเตียงมาโดยตลอด ก็ไม่เห็นแบบมีอะไร ทีเนี้ยก็เลยแบบทักไปถามแม่ว่าเพราะว่าหนูอะจริงๆแล้วช่วงตรุษจีนเป็นช่วงที่ จะไม่ค่อยได้อยู่แบบ ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะไม่แบบว่าเรียกว่าอะไรเดีย ไม่แบบมีงานก็คือแบบ ทำนู่นนี่นั่นทำธุระอะไรเลยไม่ค่อยได้กลับบ้านไปไหว้แม่ก็เลยแบบคุยกับแม่ว่าเอ้ย ผู้ใหญ่เขามาตามหรือเปล่าแล้วเขาตามกลับให้ไปไหว้ว่าไม่ได้ไปไม่ว่าไม่ได้ไปแบบหลายปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบแม่ก็เลยเอ๊ะมาอีกรอบนึงว่า แต่เอาจริงๆอ่ะรูปแบบการตามของเขาเขาไม่น่าจะตามน่ากลัวขนาดนี้นะถ้าเกิดเขามาตามส่วนใหญ่เขาก็จะแบบมาตามในฝันอะไรเงี้ย แม่ก็เลยทักก็แบบ อะไรที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ สุดท้ายวันนั้นก็เลย ไหว้เลยค่ะตื่นมาก็ทัก member เลยว่า มีใครมีธูปไหมคะขอธูปหน่อยค่ะอะไรอย่างนี้ ทีนี้พี่ไมค์ก็เลยไปยืมของจากพี่มายูมาเพราะว่าพี่มายูนอนห้องข้างๆก็เลยไปสุดท้ายก็ไปยืมธูปมานะคะใช้ไม่หมด ไม่ใช่ผีไม่มีจริงนะคะแต่หนูรู้สึกว่ามันคือความเชื่อแต่ละคนนะถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีเราก็รู้สึกว่ามีแต่เราอย่าไปเปลี่ยนความเชื่อเขาด้วยการบอกว่ามันไม่มีจริงเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราเลือกที่จะเชื่อแบบไหนก็เอาตามความสบายใจของทุกคนนะฮะ แต่ว่าหลังจากวันนั้นหนูก็ไม่ได้เจออะไรนะหลังจากที่หนูไหว้เขาเรียบร้อยแล้วอะหนูก็บอกเขาแค่แบบ ขอแบบให้ปกป้องรักษา member ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้อะไรอย่างนี้ ทำบุญหอไปแล้วค่ะทำบุญหอไปแล้ว จริงๆแล้วแบบเขาก็คุยกันนะว่าเจ้าที่ที่นี่ดีนะอะไรหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบไม่น่าจะเป็นเจ้าที่ แต่น่าจะเป็นใครสักคน วันนั้นหมอบีโดนทักว่าอย่าทักใครทั้งนั้นนะ แบบทั้งหน้าไมค์ทั้งหลังไมค์ทีนี้ก็เลยแบบได้แค่แบบหวัดดีค่ะพี่บีอะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบหมอบีไม่ได้ทักอะไรทั้งนั้น ก็เลยสุดท้ายไม่ได้มีอะไร ตอนนั้นจำได้ว่าลงมา เอาของจากแม่เมื่อวานหรือเปล่า เมื่อคืน ลงมาเอาของที่แบบคุณแม่ส่งมาให้เอามาเอาคอมพิวเตอร์แล้วก็ มีของที่ต้องใช้ ทีนี้ก็แบบ <laughs> หนูลงไปสภาพโทรมมากเลยก็คือใส่ชุดนอนเตรียมนอนแล้ว แล้วก็แบบได้ยินเสียง คนคุยกันซับๆใช่ไหมหนูก็ เอาละใครวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเดินไปดูอ่ะก็คือเป็นพี่เป้กับพี่จี้นั่งคุยกันอยู่หนูก็อ้าว ยังไม่นอนเหรอ พี่เป้ก็ 5 ทุ่มใครเขาขึ้นไปนอน ยังอะไรอย่างเงี้ย แต่คือทั้งสองคนยังสภาพเต็มอยู่นะแต่หนูอ่ะ ก็คือ หนูก็คือพร้อมนอนแล้ว แต่ว่าไม่ได้กลัวนะสุดท้ายก็แบบก็ไหว้ก็จบแล้วใช่อ้าวมีคนรู้เหรอมีคนเห็นเหรอ มีคนรู้เหรอฮะ ว่าหนูไปเจอพี่เป้อ้าวมีคนรู้เหรอทำไมขำกันใหญ่เลยอะ หมายถึงอะไรอ้าวเขาไม่ได้ไลฟ์กันอยู่เหรอ เหมือนหนูอ่ะอ๋อเพิ่งไลฟ์เสร็จคือหนูอ่ะ หนูก็ถามจี้วันนี้ก็แบบเมื่อคืนทำอะไรกันอ่ะเห็นแบบนั่งดูแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยจี้ก็ ไลฟ์ <laughs> นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแหละ ตลก แล้วแบบนึกหน้าพี่เป้ออกใช่ไหม 5 ทุ่มใครเขานอนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตลกมาก ไม่รู้ว่าแบบมีใครเห็นหรือเปล่านะตอนนั้นนะฮะ ไม่รู้ไงหนูก็แบบคือ feeling หนูตอนนั้นอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าแบบ มันดึกมากต้องนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรีบๆแบบเอ้ยแม่ให้แบบ Grab Express มาส่งของปุ๊บเราก็แบบลงไปรับ แล้วก็คือพร้อมนอนมาก หนูว่าแบบ member ก็น่าจะมีคนเจอแล้วแต่สุดท้ายหนูก็ยังไม่ได้เล่าให้ member ฟังครบทุกคน หนูก็เล่าให้แบบแค่บางคนแล้วตอนนั้นหนูแบบไปรับธูปจากพี่มายูใช่ไหมคะพี่มายูก็ถามว่าแบบ จะไปไหว้หรออะไรเงี้ยหนูก็เออใช่จะไปไหว้พี่มายูก็บอกว่าเมื่อวานพี่ก็เพิ่งไหว้ไปเองเพราะว่ารู้สึกอยู่ดีๆก็รู้สึกกลัวหนูก็เออเป็นเหมือนกันเลยอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบไม่สบายใจทั้งที่แบบอยู่มาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี